หวัดดีจ้าเพื่อนๆ ทุกผู้ทุกคน มื้อนี้เล็กสิมาทำความสะอาดเห็ด แกะเห็ดพี่น้องจ๋า เล็กสิมาฉีกเห็ด เล็กหยุดงานมื้อหนึ่งก็บ่ได้ไปไสดอกพี่น้อง สุขภาพร่างกายบ่ค่อยดี ก็เลยพักผ่อนอยู่บ้านมื้อนี้ นี่เล็กก็สิแกะเป็นเส้นๆ แบบนี้ เล็กคิดว่ามันสิแห้งไวกว่ากันพี่น้องจ๋า เพราะว่าขายก็ขายบ่ได้พี่น้อง บ่มีหม่องขาย บ่มีคนซื้อ เล็กก็สิตากแดดไว้ถ้ากินพี่น้อง ฉีกเป็นเส้นๆ คิดว่ามันสิเข้าพริกเข้าเกลือดีกว่ากันนะพี่น้อง เอามาหมก เอามาซุปเนาะพี่น้องเนาะ นี่เล็กฉีก ฉีกหลายคักพี่น้องจ๋า เล็กสิตาก บ่มีหม่องแดดดอกพี่น้อง เล็กก็สิตากลมในบ้านนี่ล่ะ หิวข้าวเด้อบัดนี้ มาเด้อพี่น้อง กินตำบักหุ่งบัดนี้ เล็กสิตำบักหุ่ง ตำซั่วข้าวปุ้นพี่น้อง ตำซั่วข้าวปุ้น กินขนมจีน ซั่วข้าวปุ้น ตำแก้เมื่อยเนาะพี่น้องเนาะ กินแก้เมื่อย นี่ หน้าตาออกมาแบบนี้เลยพี่น้อง แต่แซ่บคัก ซิมเบิ่ง แซ่บหลายพี่น้องจ๋า เส้นข้าวปุ้นใส่ลงไปพี่น้อง นี่ สุดยอดเลย เล็กลวกปลาหมึกมาใส่นำ เล็กบ่ได้ไปไสพี่น้อง ผักก็บ่มี หยังก็บ่มี เล็กกินตามที่มีในตู้เย็นพี่น้องจ๋า นี่หน้าตาออกมาน่าทานบ่พี่น้อง เห็นบ่ ส้มตำซั่วข้าวปุ้น มาเด้อพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน แซ่บหลาย กินข้าวอิ่มแล้ว เล็กก็สิมาตากเด้อบัดนี้พี่น้องจ๋า เล็กสิมาตากเห็ด แฟนเล็กลาวก็บ่ค่อยสำบายพี่น้อง เล็กก็เลยไปไสยากช่วงนี้ เล็กต้องรับผิดชอบเอาหมาไปย่างนำพี่น้องจ๋า แฟนเล็กเพิ่นเมื่อย การหาหมดหาหมออยู่นี่ก็ยากเด้พี่น้อง เดี๋ยวเล็กสิมาเว้าสู่ฟังดอก ว่ามันเป็นจั่งใด นี่เล็กก็ตาก ผึ่งไว้ในโต๊ะกินข้าวนี่ล่ะพี่น้อง ผึ่งไว้ ผึ่งไว้ นี่ เห็นบ่พี่น้อง เหลืองงาม คันไปพ้ออยู่ในป่านี่เหลืองว่าแม่นทองคำล่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งแหน่ เล็กตากไว้ เบิ่งแหน่ สวยงามแฮง เล็กเอาใส่ตะกร้าก็มีได้นะพี่น้อง ในตะกร้า มีหยังพอใส่ได้เล็กก็เอามาใส่พี่น้องจ๋า นี่ ตากไว้ สวยๆ งามๆ เอาไว้เฮ็ดกับข้าวเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเล็กสิมาเว้าสู่ฟังเรื่องการหาหมดหาหมอสวีเดนเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ